นี่เริ่มแล้วครับ ช่างมาถึงแล้วก็เริ่มดึงทรงดึงโซ่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ลากสลิงนะครับ เตรียมทด เพื่อที่จะให้มันมีแรง ดึงนะครับ ทดทดกี่รอบนะ ช่างอุ้ยทดกี่รอบนะ
ผมจะคำนวณให้มันได้ยี่สิบสามสิบตัน
ทดให้คำนวณได้สามสิบตัน
เพราะรถคันนี้มันสิบสามตัน
สิบสามตันให้ได้สามสิบตัน
ครับเพราะว่า แรงดินดูดนี่อะไรมันเบียดเสียดมันประมาณสามสิบสี่สิบตันนั่น
ใช่
แรงปะทะดินดูด
อ๋อทดเพื่อที่จะเอาให้ได้สามสิบตัน อันนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง รอบหนึ่งแล้วตรงนู้นอีกสอง ตัวทดหนึ่งได้กี่ตัน เส้นละสี่ตัน เส้นนี้สี่ตันเส้นนู้นสี่ตันเป็นแปดแปดสองสิบหก
โอ้ยเอาสิยังไงจะต้องมีลูก
นี่ทดอีกรอบ ทำยังไงก็ได้ให้มันเกินสามสิบตันครับ ดึงสองคันหรือคันเดียว
เอาทีมผมก่อนเพราะเพราะรถผมเองก่อน
อ๋อเอาทีมผมทีมวินก่อน อ๋อจะลองดูคันเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะเมาก่อนลำดับแรกนะครับ ไหนกุญแจรถไมคโครล่ะ
เริ่มจากการแสดง
เขาจะเมา
เอ๊ะเมาอะไร
เอาวินไง
อ๋อเขาจะวินเขาจะเมาคือจะ กี่รอบนี่
ทดยังแปดรอบอ่ะ
แปดรอบ
ให้มันเกินสามสิบตัน
ให้เกินสามสิบตัน
ใช่
สลิงต้องใช้ความ
ก็สลิงเขา ร้อยกว่าเมตรอ่ะ
ร้อยกว่าเมตร ที่จะ ไปวนอยู่มุมโน้น
อันนี้จะวินคันเดียวก่อน
เออคันเดียวกัน
คันเดียวก่อน
จะไหวไหม
จะลองดูครับ
คันเดียวปกติมาสองคันครับจอดอยู่มุมโน้น สลิงนี่จะมุดตรงไหนตรง
มุดเรียบร้อยแล้ว เกาะโซ่ขึ้นมาเรียบร้อย
ไอ้ตรงที่เขาดึง
ใช่แต่เอามาเอามาใช่เอามาทดอยู่ข้างบนนี่
ดุนนั่นน่ะ
อันนี้ทดแล้วนี่กี่เส้นหนึ่งสองสามสี่สี่รอบแล้ว
สี่รอบ
สี่สองสิบแปด เอ้ยสี่
สี่รอบนี้มันกี่ตัน
สี่ เส้นละสี่ตัน แปดสองเส้นก็แปด สิบหก
เอ้ยมันน่าจะมีแมคโครมาช่วยยกแขนนั้นขึ้นมา
ไมโครกลับบ้านแล้วไมโครมาไม่ได้เรานี่
เอาเข้ามาไม่ได้
นี่ถึงตรงนี้จมแล้วเนอะ
อ๋อจม
เละตุ้มเป๊ะ
เออถ้าได้อีกอีกคันหนึ่งมายกมือแล้วก็ค่อย ไอ้วินขึ้นมา น่าจะอันนี้ยิ่งไม่ใช่ยิ่งวินยิ่งมุดบ่
คอยดู
ไปดู โอ้เป็นรอกเลยนี่ เป็นรอกเลย วิน
ตัวนี้มันพอมันหนืดๆน่าจะเป็น ตัวทดอีกไง
เออเหมือนกับมันรัดไปเรื่อยเนาะ
รัดไปเรื่อยๆ
ดึงแบบซังอุยเนี่ยมันก็มันจะได้ง่ายดึงง่ายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ผมดึงขึ้นสาม
เออแต่ได้ดึงแบบซังอุยนี่
ดึงขึ้นมาแล้วเช็คระบบย่างขึ้นไปเลย ผมบริบาดึงหัวทางเลย
แมน
อ๋อ
ผมดึงแค่มันเฉิดขึ้นมาผมไล่ระบบแล้วติดเครื่อง
ก็ อ๋อดึงดึงแค่ขึ้นมาให้มันอยู่บนนี้เฉย
อืม
แบบซังอุยเนี่ยเพราะมัน
ๆไม่ได้ดึงไปถึงทาง
ไม่ถึงทางผมขอแสนหนึ่งเลย
อ๋อ
เนี่ย
ดึง
ขอเฉยๆนี่นะ
แสนหนึ่งดึงถึงทางต้องติดเครื่อง
ไม่ต้องที่
รถผมมีเท่าไหร่ที่บ้านเอามาให้หมด
อ๋อ
แบ่งกันคันละสองหมื่น
อ๋อ
โอ้อันนี้คือพูดตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมครับ
เอาขึ้นแค่ตรงนี้ครับแล้วก็เช็คระบบตรงนี้เลยแล้วก็เดินขึ้นกลับบ้าน ใช่ล่ะดึงดึงแค่นี้
สาม
สามสามหมื่น
เห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละแต่ไม่รู้ ต้อง
ถ้าไปถึงทางแสนหนึ่ง
ติดตาม ติดตามชมตอนต่อไปนี่มาอีกแล้วเส้นหนึ่งนี่กลับมาคืนแล้วนี่
เดี๋ยวเราไปดูมุมนั้นกัน ว่าเขาทดกันยังไง
กลับมาอีกแล้ว
อุ้ยเสือมาอยู่บนบกเยอะเลย สองสามตัว
คือแต่สองสามตัว
นะ เนี่ยไม่มีช้างเลยนะมีแต่เสือ
ใช่ เสือเยอะแถวนี้ระวังกัดนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาดูรถตรงนี้ จะวิ่งแป๊บเดียวก่อน ว่าจะขึ้นเลย ไม่ได้
เราจะ ปล่อยมาแล้วครับ ปล่อยสลิงออกมาอีก ปล่อยสลิงออกมาให้สุด ระวังสลิงกัดเด้อ โอ้ ช้ามากเลยแต่ว่า กว่ามันจะได้แต่ละรอบ อันนี้กำลัง เคลียร์ วงจรอุปกรณ์ เคลียร์โซ่
เออเออเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวโทษ
อู้ ข้างในนี่หนีบจนนั้นน่ะ อู้ ดู ปล่อยก็จะสุดหมดครับ <coughs> ทีมงาน มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนแปดคน ฮึบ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  เห็นไหมมันบอกว่าขึ้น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 ฟังแต่เสียงรถก็รู้แล้ว มันยังบอกว่าขึ้นขึ้นขึ้น อู้มาอีกแล้วครับอันหนึ่ง
สร้างไงมันบ่ทันมาบ่สร้างอุ้ย สร้างไงมันบ่ทันมาบ่
ผมไม่เอื้อนเรามาซื่อๆนี่ล่ะ คนละแผนละ
เออแม่น
คนละแผนไปด้วยกันไม่ได้ ต้องเชื่อผม
ใช่
เพราะว่าเจ้าของรถเขาจ้างผม ติดเครื่องได้บ่โอ้ติดอันเครื่องสูบน้ำได้บ่พ่อ
ฮะ
ติดเครื่องสูบน้ำได้บ่นี่
ได้วะ
งานไม่ได้เบิด ได้ว่าอยู่
หมอน้อยๆเมื่อยหมอน้อยๆเมื่อย
อาฉีดมันอยู่ การให้กระเทยผู้หนึงอยู่
บอกแบบนั้นบ่เดี๋ยวไปเฮ็ด แต่โคขึ้นแล้วก็สิ มีอยู่ของลูกตู่วะ
ทด ทด แล้วก็เอาตัวนั้นมาทด แล้วก็ดึงมาจากนู่นอีก เขย่าหัวว่ะช่างอุ้ย
ตัวนี้บ่นี่
เร่งอีก
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อนั้นเกาะมือเลยใช่ไหม โอ้มีเกาะมือช่วยด้วย เดี๋ยวก็วางระบบวาง โซ่ วางสลิงเสร็จเรียบร้อยครับเตรียม ที่จะ เอาขึ้น โอเคครับเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ